สวัสดีค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะสระอ จะเป็นการเรียนรู้สระอในชีวิตประจำวันกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้นิดนึงสระอนะคะ รูปร่างเหมือนออ่างเนี่ยเป็นสระที่มีเสียงยาวนะคะสระอเวลาเขียนจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นนะคะ ไม่ว่าพยัญชนะต้นมากี่ตัวก็แล้วแต่แต่สระอจะอยู่ด้านหลังนะคะเช่น คอคอนะคะหรือคอลอคอ ทั้งคอและคลอเห็นไหมคะออ่างจะอยู่ด้านหลัง สระอนะคะมันจะหายไป จะไม่พบสระอก็ต่อเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ ถ้าเกิดมีรอเรือเป็นตัวสะกดสระอมันก็จะหายไป หรือเขาเรียกว่าลดรูปนะคะ เช่นคำว่าพออรอพรค่ะเห็นไหมพอพานรอเรือสระอไม่มีแล้วนะคะ เพราะรอเรือ เรือตัวเนี้ยมันชน โอ่งแตกนะคะเหลือแต่เสียงแต่ไม่เหลือรูปแล้วเรียกอ่านว่าพรพออรอพร เป็นข้อยกเว้นสำหรับรอเรือเวลามาเจอออ่างเท่านั้นนะคะออ่าง รอเรือเจอกันนะคะสระอเจอรอเรือโทษนะคะ ไม่ใช่ออ่างสระอเจอรอเรือสระอก็จะหายไปเพราะโดนรอเรือชนแตกนะคะ สระอนะคะ ง่ายๆเลยเขียนเหมือนออ่าง เขียนออ่างได้เขียนสระอได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาอ่านฝึกอ่านคำนะคะ ฝึกอ่านคำออ่างสระอกันแหมครูก็ติดออ่าง ฝึกอ่านคำสระอกันนะคะ เราจะอ่านแบบสะกดคำหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็อ่านเป็นคำอีกหนึ่งครั้ง โดยคำที่อ่านนั้นจะเป็นคำที่มีสระอในชีวิตประจำวัน ซึ่งความจริงมันมีเยอะแยะกว่านี้นะคะ แต่นี่คือยกตัวอย่างมานะคะ ให้เรารู้จักคำ ค่ะคำแรกนะคะ รอ รออรอ ขอ ขออขอ บอบออบอบอไม่เอกบอ ข้อ ขออขอ ขอไม่โทข้อ ล้อ ลออลอลอไม่โทล้อ ทอด ทออดอทอด ตอบ ตออบอตอบ ป้อน ปออนอปอน ปอนไม่โท ป้อน น้อย นออยน้อย น้อยไม่โท น้อย ฟ้อง ฟอองอฟอง ฟองไม่โท ฟ้อง หมอก หอมออกอหมอก หลอกหอลออกอหลอก หงอนหองออนอหงอน พลอยพอลออยพลอย ปลอบปอลออบอปลอบ นะคะอันนี้มีรอเรือนะ รอเรือเป็นตัวสะกด สระอก็ลดรูปหายไปนะคะกรกอรกร ออนออรออน จรจอรจร คอนคอรคอน ชอนชอรชอนเห็นไหมคะ มีสระอนะแต่ไม่มีรูปนะคะรูปมันหายไป ทองหยอดทอองอทองหอยอดอหยอดทองหยอด กอดคอกอดอกอดคออคอ กอดคอ หอยดองหออยหอยดอองอดองหอยดอง มองหา มอองอมองหออาหา มองหา น้องพักผ่อน นอองอนองนองไม่โทน้องพออะกอพัก ผออนอผอนผอนเอก ผ่อนน้องพักผ่อน พ่อรอช้อนซ่อม พออพอพอไม่เอกพ่อ รออรอชออนอชอนชอนไม่โทช้อนสออมอสอมสอมไม่โทซ่อม พ่อรอช้อนซ่อม แม่ห่อของมอแอแม่แม่ไม่เอกแม่ หออหอหอไม่เอกห่อขอองอของ แม่ห่อของ เดี๋ยวเราอ่านเป็นคำอีกรอบนะคะซึ่งครูลืมบอกไปนิดนึงว่านักเรียนสามารถอ่านตามครูได้จากในแบบฝึกหัดหน้า 47 เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งนะคะแบบไม่สะกดคำนะคะจำเป็นคำให้ได้นะคะรอ ขอ บอ ข้อ ล้อ ทอด ตอบ ป้อน น้อย ฟ้อง หมอก หลอก หงอน พลอย ปลอบ กร ออน จร คอน ชอน ทองหยอด กอดคอ หอยดอง มองหา น้องพักผ่อน พ่อรอช้อนส้อม แม่ห่อของ นะคะ อ่านซ้ำหลายๆรอบนะคะ โดยการเปิดคลิปนะคะ ย้อนหลังแล้วก็อ่านตามได้เลยนะคะ หรือใครจะให้คุณพ่อคุณแม่คุณพี่พาอ่านก็ย่อมได้นะคะ ต่อไปค่ะเราไปแบบฝึกหัดกัน แบบฝึกหัดนะคะ ตั้งแต่หน้า 48 ถึง 51 ในหนังสือเรียนภาษาไทยเรานะคะ เริ่มตั้งแต่แบบฝึกหัดข้อที่ 2 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนสระอตามเส้นประแล้วฝึกอ่านคำ ก็ง่ายๆค่ะเขาให้ฝึกอ่านให้ฝึกเขียนสระอนะคะ มีรอยเส้นประให้นักเรียนก็เขียนเสร็จแล้วเราก็มาอ่านคำกันค่ะ รถไฟมานะรถไฟมาครูหยุดแป๊บนึง นักเรียนก็ไปลองเขียนเองนะคะแต่ครูจะพาอ่านนะคะมะละ กอ มะ ละกอ ลำคลอง ลำคลอง ฟันหลอ ฟันหลอ หม้อ หม้อ พ่อ พ่อ ตะกร้อ ตะกร้อ ดินสอ ดินสอ รองเท้า รองเท้า ดอกไม้ ดอกไม้นะคะ นักเรียนก็ไปเขียนตามเส้นปะแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ มาที่ข้อ 3 ค่ะเขาให้นักเรียนเติมสระอและฝึกอ่านคำค่ะ เมื่อกี้ให้เขียนตามรอยเส้นปะอันนี้นะคะ ให้เราเขียนสระอด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งแล้วก็ฝึกอ่านคำนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยคำแรกรูปอะไรคะเนี่ย ใส่สระอลงไปนะคะ ใส่สระอหมดทุกคำเลยค่ะ การเขียนสระอต้องระวังด้วยนะ เขียนหัวขึ้นมานะคะก็ลากเส้นลงตรงก่อน ถ้าเกิดเขียนหัวติดข้างล่างเกินไป มันจะกลายเป็นวอแหวนนะลูกนะ แล้วเราก็อ่าน กอไผ่ กอไผ่กอกอเห็นไหมคะกอไผ่ คำนี้เมื่อกี้ก็อ่านค่ะมะละกอ มะละกอที่หออย หอยค่ะหอยอันนี้เครื่องดนตรีไทยทำอะไรคะสีซอ สีซอ ดูนะคะ เขาชี้ไปที่อะไรคะลำคอ ลำคอเห็นไหมคะคำไม่ยากเลย ต่อไปค่ะหน้า 49 ให้นักเรียนเขียนคำใหม่นะคะให้ถูกต้องให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องเขาให้ พยัญชนะต้นกับสระอมาแต่ตัวสะกดด้านหลังเขาให้เป็นรูปภาพนะคะ เช่นเนี่ยจออแล้วก็กอไก่แล้วก็เอาจอกอไก่นี้นะคะรูปกอไก่เนี่ยรูปไก่ไปเขียนเป็นกอไก่ข้างหลังกอไก่ เห็นไหม นะคะจากรูปนี้ก็กลายเป็นกอไก่ค่ะเห็นไหม รูปต่อไปก็รูปอะไรรูปไก่เหมือนกันนะคะสีส้มเป็นรูปไก่หมดเลยก็ใส่กอไก่หมดเลยลูก ใส่กอไก่ทุกอันเลยในแถบสีส้มเห็นไหมคะ แล้วเราก็อ่านกันทีละตัวสะกดเห็นไหมเขามีให้ความจริงเขาก็มีให้นั่นแหละกอไก่งองูนอนหนูยอยักษ์เนี่ย นะคะ เขาก็อ่านว่าจออกอ จอกนะคะดออกอ ดอก ตออกอ ตอก บออกอบอกในแถบสีส้มนะคะเขาก็ให้นักเรียนเขียนกอไก่ทั้งนั้นเลยค่ะ มาสีเขียวค่ะสีเขียวรูปตัวอะไร รูปงูนะคะงองูเราก็เอางองูใส่ทุกข้อเลยค่ะ ใส่ทุกอันเลย มีงองูเป็นตัวสะกดค่ะคำนี้นะคะเราจะเรียนกันนะก็จะอ่านว่าตอองอตอง ขอองอของ ทอองอทอง กอลอองอกลองนะคะมีงองูเป็นตัวสะกดเห็นไหมคะอ้าวสีฟ้าไอ้สีเขียวจบไปแล้วสีชมพูก่อนแหมครูก็รีบนะคะชมพูเป็นตัวอะไรคะ นอนหนูลูกแล้วก็ใส่นอนหนูทุกคำเลย ใส่ไปเลยค่ะนอนหนูทุกคำในสีชมพูค่ะ นอนหนูอยู่ข้างท้ายนอนหนูเป็นตัวสะกดค่ะ มาอ่านกันค่ะงออนองอน นออนอนอน รออนอรอนรอนไม่โทร้อนฟออนอฟอนฟอนไม่โทฟ้อนเห็นไหมคะ ออกเสียงต่างกันนะกอไก่งองูนอนหนูนะคะสุดท้ายค่ะสีฟ้ามียอยักษ์นะคะเติมยอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะเรามา เติมทุกคำในสีฟ้าด้วยยอยักษ์ค่ะ ซอยซออยซอยนะคะซออยซอยสอย สอย นะคะหอย หอย นอย นอยน้อยไม่โทน้อยนะคะเห็นไหมคะสีเขียวสีเหลืองนะคะสีเหลืองสีส้มเนี่ยออกส้มๆเนี่ยก็เติมกอไก่ทุกคำนะคะคือกอไก่เป็นตัวสะกด ส่วนสีเขียวก็งองูอยู่ข้างหลังนะคะเติมงองูข้างหลังเขาเรียกว่างองูเป็นตัวสะกดแล้วก็สีชมพูนอนหนูนะคะเติมด้านหลังของทุกคำเลยเรียกว่านอนหนูเป็นตัวสะกดสุดท้ายสีฟ้ามียอยักษ์อยู่ด้านท้ายคำนะคะเติมลงไปท้ายคำเขาเรียกว่ายอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะก็จะออกอ่านออกเสียงท้ายคำไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะยังอยู่หน้าเดิมแต่เป็นข้อ 5 ให้นักเรียนเขียนคำสระอจากภาพและฝึกอ่านค่ะก็เขียนคำจากภาพและฝึกอ่านกันนะคะดูรูปแรกค่ะผู้ชายคนนี้ทำอาชีพอะไรคะ หมอเขียนยังไงหอ มอ อ หมอนะคะหอมออหมอ ต้องมีหอหีบด้วยก็เกิดมอม้าสระอมันมออมอนะคะหอมออหมอนะคะ รูปต่อรูปอะไรเอ่ย เคยใช้ไหมเราต้องได้ใช้กันใช้สำหรับกินข้าวค่ะช้อนเฉยๆนะคะไม่ได้ซ่อมนะช้อนก็เกิดซ่อมต้องเป็นซี่ๆด้วย ช้อนชอ ชอช้างนะคะชอ อ นอช้อน ช้อนไหม โทช้อนชออนอช้อนช้อนไม่โทช้อนนะคะ ไว้สำหรับดูดน้ำภาพมันไม่ค่อยชัดนะลูก ครูถ่ายมามันเบลอนิดๆ เป็นสำหรับดูดน้ำค่ะทำจากพลาสติกก็มีนะคะยางก็มี เขาเรียกว่าหลอดค่ะกัน หอ ลอ อสระอนะคะหอลออดอ หลอด หอลออดอหลอดนะคะ รูปเลยคะ กล้องนะคะกล้องนะคะกล้องถ่ายรูปเนี่ย กล้องนะคะกอ ลอ กระดกลิ้นลอลิงนะคะกอลอสระอ กอลอ องอกลองกลองไหม โทกล้องค่ะต้องไม่โทนะก็เกิดไม่เอกจะเป็นกล่องนะกอลอองอกลองกลองไม่โทกล้องนะคะ สำหรับเอนนอนอย่างมีความสุขเลยเขาเรียกอะไรคะหมอนหมอนนะคะหอ มอ หอหีบมอม้าหอมออสระอนะคะหอมออนอหมอนค่ะหอมออนอหมอน เลยหมอหอมออหมอนี่สระออยู่ข้างหลังนะคะ ช้อนชออนอช้อนช้อนไม่โทช้อน หลอดหอลออดอหลอด กล้องค่ะกลอองอกลองกลองไม่โทกล้องสุดท้ายหมอนหอมออนอหมอนค่ะสำหรับข้อ5นะคะ5คำก็จบลงไปนะคะ เราเปิดไปหน้า50ค่ะใครทำไม่ทันก็เปิดซ้ำดูหลายๆรอบนะลูก ย้อนดูได้เขาให้นักเรียนเขียนคำตอบของปริศนาคำทายนะคะโดยคำนั้นอาจจะต้องเป็นสระอด้วยนะลูก ตัวฉันคือใคร รู้ไหมหนูหนูบอกทางให้รู้ว่าอยู่แห่งใด ตัวฉันคือใครรู้ไหมหนูหนูบอกทางให้รู้ว่าอยู่แห่งใดฉันคืออะไรดูรูปภาพก็เรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ลูกอะไรจ๊ะ ลูกศรนะคะเคยเห็นไหมลูกศรแบบนี้ที่เวลาชี้ไปทางไปห้องน้ำไปเดินห้างนะคะอ้าวห้องน้ำอยู่ตรงไหน ตลาดอยู่ตรงไหนโรงอาหารอยู่ตรงไหนนะคะเขาก็ใช้เครื่องหมายแบบนี้เขาเรียกว่าลูกศรนะคะ ลูกศรช่วย นะคะเขียนคำว่าลูกก่อน ลออู กอ ลูก ส่วนคำว่าสอนนะคะสอนใช้สอศาลา ตัวสะกดเป็นรอเรือค่ะ เวลาตัวสะกดเป็นรอเรือสระออยู่ไหมสระอไม่อยู่นะคะสอ รอสอนรอเรือนะคะ ชนสระอแตกไปเลยนะคะก็จะเขียนแบบนี้ค่ะสอรอสอนลูกศรนะคะ เขียนอย่างนี้นะออ่างไม่มีนะไม่มีสระออยู่นะคะ ฉันคือใครเอ่ยทุกคนเคยเห็น อยู่กลางดอกเด่น เป็นที่แพร่พันธุ์ ฉันคือใครเอ่ยทุกคนเคยเห็น อยู่กลางดอกเด่น เป็นที่แพร่พันธุ์ อยู่กลางดอกนะคะผึ้งชอบมากินเนี่ยและเป็นที่สำหรับทำให้ดอกไม้เนี่ยมันแพร่กระจายไปได้แพร่พันธุ์สืบพันธุ์ได้เขาเรียกว่าอะไรคะ เกสรค่ะนักเรียนรู้จักเกสรไหม นะคะและพวกผึ้งพวกแมลงก็จะชอบมาดมดอนนะคะแล้วก็เอา น้ำหวานนะคะตรงนี้มันจะมีเชื้อสำหรับไว้แพร่พันธุ์มีน้ำนะคะแล้วก็พวกน้ำ พวกผึ้งพวกอะไรก็จะมาดมๆนะคะแล้วก็ไปผสมเกสรอีกดอกหนึ่งนะคะทำให้ดอกไม้หรือต่างๆเนี่ยเจริญแพร่พันธุ์ได้นะคะเรียกว่าเกสรดอกไม้นะคะ คำแรกคำว่าเกค่ะกอไก่สระเอกอเอ เก สอนเขียนเหมือนคำว่าลูกศรค่ะแต่ไม่ใช้สอศาลานะคะใช้สอเสือค่ะสอ สะกดด้วยรอเรือนะคะตัวสะกดสะกดด้วยรอเรือแสดงว่ามีสระอไหมคะไม่มีแล้วสระอหายไปนะคะ เวลาสะกดด้วยรอเรือสระอไม่มีมีรอเรือมาเลยนะคะอ่านว่าเก เกสอนสอรอสอนสระอหายไปเมื่อเจอรอเรือนะคะ ทั้งคำว่าลูกศรและเกสรเขียนแบบนี้ค่ะ อ้าวสำหรับข้อ7นี่ง่ายมากนะคะให้นักเรียนคัดตามรอยเส้นปะให้สวยงามเลยมีคำว่าปรองดองนะคะปรองดอง ของชอบ ทอดกรอบ รอบคอบนะคะ4คำเป็นสระอทุกคำเลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำข้อ7เสร็จแล้วนะคะค่อยๆทำไปนะคะหน้าสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการสรุปความรู้เรื่องสระอค่ะสระอเป็นสระเสียงอะไรนะคะเขียนไว้ตรงไหนของพยัญชนะต้นและเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดสระอจะลดรูปค่ะสระอนะคะเราก็เขียนสระอเสียงเขาก็เขียนคำว่าเสียงยาวไปยออาวอยาวนะคะ สระอนะคะเป็นสระเสียงยาวแล้วเขียนไว้ตรงไหนของพยัญชนะต้นนะคะ เขียนไว้ข้างหลังค่ะของพยัญชนะต้น ก็เขียนคำว่าข้างนะคะ ไม่โทรครูน่าเกลียดมากนะคะโทษจี ข้างหลังนะคะ ขอรออะงอหลัง สระมีตัวสะกดก็กลายเป็นไม้หันอากาศนะคะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะออ่างก็จะลดรูปลงดูนะคะสระอเป็นสระเสียงยาว เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ เมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดสระอจะลดรูปนะคะ ก็จบแล้วสำหรับเรื่องสระอนะคะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ